ลุงที Podcast Change yourself for your life.
สวัสดีครับ พบกับผมลุงตี่อิเดมิตสึ กับรายการที่จะรวมสุดยอดสาระดีๆ มาไว้ที่นี่ให้คุณทั้งหมดครับ ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ข้าวของก็แพงขึ้น พนักงานทั่วโลกถูกไล่ออกจากงาน ปัญหาเหล่านี้ถาโถมเข้ามาสร้างความกังวลใจให้กับลูกจ้างหลายคน ในประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ หนีไม่พ้นยิ่งในช่วงหลังภาวะการโควิดมาแล้วมาเจอภาวะสงคราม มันทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างๆ เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาแล้วไปทำงาน เขาก็ต้องไปทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นใจอีก พวกเขารู้สึกหมดกำลังใจในงานที่ทำจนกระทั่งเบิร์นเอาท์หรือหมดพลังในการทำงานอีกต่อไป เขาไม่อยากทำงาน แล้วมันก็เลยส่งผลกระทบถึงประสิทธิภาพการทำงานและผลงานที่ออกมาในช่วงปีที่ผ่านมา ในช่วงเดือนมิถุนายนปีคศสองพันยี่สิบสอง สมาคมจิตแพทย์อเมริกาได้ระบุไว้ว่าลูกจ้างที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตจะมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือปัญหาที่พนักงานหลายคนเจอ หากคุณเป็นผู้นำองค์กร คุณจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร บูสอาเลน ซึ่งเป็นบริษัทให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจได้แนะนำว่าการทำงานในปัจจุบัน องค์กรควรจะใช้วิธีกระจายอำนาจ สร้างพื้นที่ที่ช่วยลดระยะห่างระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง ส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่ช่วยสร้างความปลอดภัยทางด้านจิตใจ ซึ่งองค์กรแต่ละองค์กรสามารถจะทำได้ สาม ข้อนี้ หนึ่ง รักษาสุขภาพจิต สร้างความปลอดภัยทางจิตใจในที่ทำงาน นายจ้างคงไม่อยากเห็นลูกน้องของตัวเอง มีความเครียดระหว่างการทำงาน ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ควรเลิกการส่งอีเมล หรือข้อความที่เกี่ยวกับงานไปหาลูกจ้างในวันหยุด หรือกำหนดระยะเวลาการประชุมให้เสร็จภายใน สี่สิบห้า นาที และเปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นต่องานที่รับผิดชอบอยู่ นอกจากนี้คือการช่วยให้พนักงานมีความกังวลต่อเรื่องอื่นๆน้อยลง องค์กรอาจจะจัดให้มีวิทยากรเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลจิตใจ รวมไปถึงการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ลูกจ้างรู้สึกปลอดภัยและมีคุณค่าที่ยังทำงานอยู่กับองค์กร ปิดท้ายด้วยการช่วยให้พนักงานมีสุขภาพที่ดี แน่นอนว่าแค่เรื่องงานอย่างเดียวก็ทำให้พวกเขาใช้ความคิดเยอะแล้ว แต่มันจะดีกว่านะครับ ถ้าพวกเขามีพื้นที่ให้ผ่อนคลายอารมณ์ได้บ้าง ที่ออฟฟิศอาจจะมีห้องสันทนาการ หรือการให้สิทธิพนักงานในการใช้บริการด้านสุขภาพ เช่น บริการนวดผ่อนคลาย การฝึกให้พนักงานแต่ละคนสังเกตสัญญาณความเครียดของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เดินผ่านก็ตาม เพื่อที่จะให้ได้รับการปรึกษาที่เหมาะสม สอง รับฟังความคิดเห็นให้การยกย่องและกล่าวชื่นชม ผู้นำเป็นคนสร้างองค์กรขึ้นมา แต่คนที่จะสร้างบรรยากาศในองค์กรคือพนักงาน คนที่เป็นผู้นำจึงควรจัดลำดับความคิดเห็นและวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องให้ดี เพื่อให้พนักงานได้เห็นว่าการจัดการเป็นไปในทางที่ควร และพร้อมที่จะใช้ความสามารถของพวกเขาในการดำเนินงานต่อให้สำเร็จ ในทางกลับกัน แม้ว่าคุณจะเป็นหัวเรือใหญ่ที่คอยคิดแผนงานต่างๆ แต่ถ้าแผนงานนั้นมีข้อสงสัยที่ลูกน้องต้องการคำตอบ คุณควรจะให้พวกเขาได้มีโอกาสตั้งคำถาม โดยการจัดมีตติ้งประจำเดือน ให้ลูกน้องเป็นฝ่ายตั้งคำถามถึงตัวงานหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายของบริษัท สาม การสร้างกลุ่ม อี อาร์ จี ในฐานะผู้นำ คุณควรจะทำความรู้จักกับพนักงานให้มากที่สุดว่าลูกทีมของคุณเป็นแบบไหน มีความสามารถด้านใดเป็นพิเศษ เมื่อรู้แล้วคุณก็สามารถตั้งกลุ่มที่เรียกว่า อี อาร์ จี หรือ Employee Resource Groups ขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ หรือเป็นกระบอกเสียงในการรับฟังปัญหาและความต้องการของพนักงานที่พบเจอในที่ทำงาน มารายงานผู้บริหารและเสนอให้มีการแก้ไขต่อไป โดยข้อมูลจาก Top MBA ได้ระบุไว้ว่าบริษัทที่ติดอันดับ Fortune ห้าร้อย ล้วนมีการตั้งกลุ่ม อี อาร์ จี ขึ้นมาเพื่อช่วยดูแลพนักงานในที่ทำงานได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเกิดความเครียด แม้จะเป็นความเครียดที่เกิดจากปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่เมื่อมันสะสมสะสมไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้รับการแก้ไข ความกังวลเหล่านั้นก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน ดังนั้นในฐานะผู้นำ เราควรจะให้ความช่วยเหลือพนักงาน ผ่านนโยบายด้านสุขภาพ รวมไปถึงการจัดให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้เขารู้สึกว่ามีคนคอยรับฟังปัญหาของพวกเขาเสมอ พร้อมที่จะทำงานต่อไป ลุงตี่คิดว่าบริษัทหลายๆแห่งที่ลุงตี่ได้พบมาได้ไปคุยเขาจะมีความคิดเห็นเหมือนกันว่าเศรษฐกิจประเทศไทยไม่ค่อยดีเลยทำงานก็ลำบากหาเงินก็ลำบากพนักงานก็เครียดแล้วพนักงานก็พยายามที่จะต้องรักษาสถานะของตัวเองโดยการที่จะไปเสาะแสวงหางานอื่นที่สร้างรายได้ที่ดีกว่าเพื่อช่วยเหลือตัวเองในกรณีที่ค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีแท้ที่จริงแล้วลุงตี่อยากจะบอกว่าประเทศไทยไม่เคยปลอดจากปัญหาเศรษฐกิจเลยในช่วงระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาทุกปีเราจะมีปัญหาไม่ใช่ปัญหาภายในก็ปัญหาภายนอกแล้วทำให้เกิดระบบธุรกิจที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการสร้างผลกำไรมหาศาลอย่างอีกต่อไปดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะทำอย่างไรให้องค์กรของเราเป็นองค์กรที่มีความรักความผูกพันการทำงานกันด้วยลักษณะของที่เป็นครอบครัวไม่ใช่การทำงานลักษณะของนายจ้างและลูกจ้างการใส่ใจการให้ความช่วยเหลือพนักงานเท่าที่บริษัทจะสามารถทำได้แน่นอนในช่วงผลกำไรเยอะๆบริษัทก็แบ่งโบนัสให้พนักงานแต่ขณะเดียวกันเมื่อผลกำไรน้อยลงเราก็ควรจะตัดกำไรของบริษัทบางส่วนดูแลพนักงานอยู่ดีครับเพราะนั่นจะทำให้เกิดความผูกพันการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการสร้างองค์กรที่เป็นเหมือนกับครอบครัวในการทำงาน ทุกคนจะตั้งใจทำเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองได้อยู่ดีกินดีต่อไป หลักการของลุงตี่ก็คือว่าการสร้างองค์กรที่ดีคือการมีพนักงานเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องลุงตี่อิเดมิตสึจะมีเรื่องราวการพัฒนาชีวิต มี mindset ที่ดี มีความสุข สนุกกับชีวิตที่พัฒนาขึ้นทุกๆวัน แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ
ลุงที Podcast Change yourself for your life.